เปหนัก วงนี้ราคาไม่ธรรมดา กานต์วิภากร อวดแหวนเพชร ห้า กะรัต สามีเสกโลโซซื้อให้ใส่อยู่บ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อยู่บนพื้นที่สื่อได้ตลอดจริงๆค่ะ สำหรับบ้านของเสกโลโซกับภรรยากานต์วิภากร ซึ่งถ้าใครติดตามจะเห็นได้ว่าพักหลังก็มีความหวานของคู่นี้ออกมาเรื่อยๆ ถึงขั้นที่กานต์ประกาศกร้าวว่าไม่ใช่เมียเก่าเสก แต่ฉันคือปัจจุบัน แต่ก่อนหน้านี้กานต์ถูกมิจฉาชีพปลอมลายเป็นลูกชาย หลอกให้โอนเงินสูญไปหลายแสนทว่าก็นำมาซึ่งการได้เคลียร์ใจกับเหล่าลูกๆ และกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ล่าสุดก็มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นอีกแล้ว เมื่อกานต์ได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์แหวนเพชรที่เสกมอบให้ โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ห้ากะรัตกว่าๆ รวมๆเม็ดกลางสี่กะรัตหย่อนๆ ไม่ได้อยากจะอวด แต่มีความจำเป็น ทางด้านของแฟนคลับก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาชมความสวยของแหวนกันอย่างมากมาย